ขอไม่เจิมนะจ๊ะ โอ้โห เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ หยอดคำหวานยกให้ลิเวอร์พูลคือคู่แข่งสุดเจ๋งเลยนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้ครับ ยกย่องลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่เก่งที่สุดของพวกเขาในช่วงที่ผ่านมา ทั้งสองทีมเตรียมลงสนามเจอกันในเกมสำคัญที่ เอติฮัดสเตเดียมวันเสาร์นี้ โดยแมนซิตี้ครับนำเป็นจ่าฝูงนำห่างลิเวอร์พูลไล่มาแค่แต้มเดียว ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นทีมของคล็อปนะครับที่เบียดลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้มาตลอดโดยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยคือสิ่งที่เบียดกันมา และเคยทำสำเร็จนะลิเวอร์พูลเพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เมื่อโดนถามถึงความเป็นอริกับคล็อปนั้นครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตอบว่า ผมคิดว่าเราทุกคนคือเพื่อนกันนะ เวลาเดินหน้าไป แปด ปีกับลิเวอร์พูลและไม่ใช่ทีมเดิมในตอนเริ่มต้น แต่แน่นอนว่าพวกเขาคล้ายเดิม เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์สามารถหุบเข้ามาเล่นด้านในในตอนนี้ แต่ไอเดียยังคล้ายเดิม พวกเขาคือคู่แข่งที่เก่งที่สุดของเรามาเสมอ สโมสรระดับท็อป ทีมระดับท็อป ผมตั้งตารอนะ ทุกคำชื่นชมที่มีต่อลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงเหมือนเดิม อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าหยอดคำหวานนะครับ บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือคู่แข่งสุดเจ๋งเจ๋งสุดเลยครับ ไม่ขอเจิมแล้วกันในครั้งนี้นะครับ เป็นมิตรภาพที่ดีแข่งกันดีมาตลอดนะครับ เบียดแย่งแชมป์กันแบบอื้อหือพลวันนะครับสำหรับคู่นี้ชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้สัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม